ค่ะทักทายกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พวกเราจาก Blank the Series ค่ะเติมคำว่ารักลงในช่องว่างค่ะ
Blank the Series ค่ะ
อาเจขยับขึ้นมานิดได้ไหมโอเค เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วที่จะได้ดูกับแฟน
พี่ไอซ์
ก่อนเลย
เนี่ย
ก่อนเลยในฐานะ
ในฐานะ มันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็ เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ทุกคน เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็ ที่สำคัญคือแฟนๆ มากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์แบงค์เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึง วันจบ EP วันนี้แล้วก็ใจหาย ใจหายมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่า มันต้องมีวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องโย
ก็ เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายัง รู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่า ลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่2แล้ว ดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมาก ก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะ ที่ให้ความ ให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเคก็ดีใจมากจริงๆแล้วก็ ใจหายสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่า มันจบแล้วเนาะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลายๆเรื่องค่ะ
จบแล้ว เร็วๆนี้หรือเปล่านะ
เอ๊ะใช่ไหมนะใช่ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอ๊ะ
เอาจริงอ่ะซ่ายังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบ last EP แล้วมันไวไวจริงๆอ่ะเหมือนแค่แบบ ไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเองวันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่แบบ ได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่าน CEO
เลยในฐานะในฐานะ
ในฐานะ มันใจหายค่ะ ใจหายแล้วก็ เราก็มีความสุขในเวลาเดียวกันที่ทุกคน เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้ว แล้วก็ ที่สำคัญคือแฟนๆ มากันเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเยอะมาก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชื่นชอบชื่นชมในซีรีส์แบงค์เติมคำว่ารักลงในช่องว่าง แล้วก็คอย support พวกเราตั้งแต่ต้นจนมาถึง วันจบ EP วันนี้แล้วก็ใจหาย ใจหายมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนกับทุกคนที่ว่าไม่อยากให้จบ แต่ว่า มันต้องมีวันจบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ กลัวมัสคาร่าเลอะ
เออคนอื่นล่ะคะ
น้องโย
ก็ เวลาผ่านไปไวมากเลยค่ะ ตอนซีซั่นแรกเรายัง รู้สึกว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานอยู่เลย <laughs> แล้วแบบว่า ลืมตามาอีกทีก็จบซีซั่นที่2แล้ว ดีใจมากๆกระแสตอบรับดีมาก ก็ต้องขอบคุณทั้งไทยแฟนแล้วก็ inter fan ด้วยค่ะ ที่ให้ความ ให้กระแสตอบรับที่ดีกับเราด้วย
พี่ไอซ์ค่ะ
โอเคก็ดีใจมากจริงๆแล้วก็ ใจหายสุดๆไปเลยค่ะเพราะว่า มันจบแล้วเนาะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้กลับมาเจอกันอีกในเรื่องถัดไปหรือในกิจกรรมถัดไปอีกหลายๆเรื่องค่ะ
จบแล้ว เร็วๆนี้หรือเปล่านะ
เอ๊ะใช่ไหมนะใช่ไม่ปล่อยให้เหงานานค่ะไม่ปล่อยให้เหงานาน
เอ๊ะ
เอาจริงอ่ะใช่ยังจำวันที่เพิ่งแบบแต่งตัวมาบวงสรวงได้อยู่เลยอ่ะแล้ววันนี้คือวันจบ last EP แล้วมันไวไวจริงๆอ่ะเหมือนแค่แบบ ไม่กี่วันแล้วมันก็จบแล้วเหมือนเพิ่งไหว้ไปเองวันนี้ก็เอ้ยดีใจทุกคนที่แบบได้มาเจอแล้วโปรเจกต์นี้มันผ่านไปได้ด้วยดีกระแสตอบรับก็ดีมากๆยังไงก็อยากจะฝากโปรเจกต์ถัดไปในอนาคตใช่ไหมคะท่าน CEO